สวัสดีค่ะ มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในช่อง Story of Ben Facebook Fanpage แหนแดงอุดรจ้า วันนี้ก็มาพบกับเบนเช่นเคยนะคะ แลงๆค่ำๆนะจ๊ะเนาะประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ โอ้6 โมงกว่านะคะ ทุกคนค่ะ นี่ประมาณนี้แล้วนะคะนี่กะได้เวลานะคะ มาซองเบิงนะคะกะเป็นเกษตรหลังเลิกงานนะจ๊ะเนาะ ก็เว้าไปนะคะเพราะมีแนวเว้าแนวหัวแนวมวลนะคะกะมาอัปเดตนะคะบ่อกบนะคะ นี่เป็นบ่อกบในนาข้าวนะคะ เป็นแปลงจำลองนะคะ เป็นแปลงสาธิตนะคะสำหรับ แบ่งปันไอเดียสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเลี้ยงกบนะคะเชิงธรรมชาตินะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ก็ขนาดบ่อของเบนก็จะอยู่ที่ 4 เมตรคูณ 10 เมตรนะคะ เพื่อนๆค่ะก็เฮ็ด2บ่อนะคะ นี่ก็จะเป็น ดำหน้านะจ๊ะปักเขานะคะ เลียนแบบธรรมชาตินะจ๊ะให้เพื่อนอยู่กับแบบว่าธรรมชาติเลยนะคะ ตอนนี้เบนก็มาให้อาหารเพิ่นนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เลี้ยงมาได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะ ครบ1 เดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะคะ อันนี้คือถ้าเพื่อนๆฟังมาตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้เบนด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ เบนมีเคล็ดลับให้เพื่อนๆนะคะ1 เดือนนี่บ่แม่นเอาลูกกบตัวละ1 บาทมาเลี้ยงนะจ๊ะพี่น้อง เบนความลับของเบนก็คือเบนซื้อหวกนะคะ มาเลี้ยงนะจ๊ะว่าค่อยๆซื้อหวกนะคะ ไปซื้อลูกหวกจากฟาร์มเพิ่นเลยนะคะ ไปซื้อลูกหวกมากิโลละ200 บาทนะคะ ซื้อมาทั้งหมด2 โลนะคะ ก็คือลงทุนบ่อนี้ก็คือ400 บาทนะคะ ซื้อมา2 กิโลกรัมนะคะ ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าอัตราการตายก็ประมาณ เพิ่นแถมให้มา2 ขีดเนาะอาจจะตายประมาณ2 ขีดนั่นแหละค่ะ2 ขีดที่มันแถมมานั่นแหละค่ะ เพราะว่าเบนเอาอันกระคุไปเอาบ่ได้เอากระมังนะคะ มันอาจจะแบบว่า ทับกันเนาะเพราะว่าบ่ได้เติมออกซิเจนเนาะจ้ะก็สิทับกับสิแฝกสิหยังมาเนี่ยนะคะ ฟัดเฟียงมานะคะ กว่าสิมาหอดสวนหอดฟาร์มเบนนะคะ นี่ค่ะ เอาไปขังไว้ในกระมังอีกโดนเติมนะคะ จะเอาเพิ่นมาลงนะคะ แล้วก็จะให้อาหารปลาดุกน้อยนะคะ ไม่ได้ซื้ออาหารกบเด้อเพื่อนๆ ก็เป็นอาหารปลาดุกเล็กนะคะ เม็ดจะน้อยๆอย่างนี้เด้อ นี่ค่ะ ให้มือละน้อยๆค่ะบ่เกินมือละ3 ขีดนะคะ ประมาณนั้นนะจ๊ะก็อาศัยไว้เพิ่นกินแหนแดงนะ อยู่ในนี่ก็จะมีเลี้ยงแหนแดงดำนานะคะ แล้วก็มีกบ แล้วก็มีหอยนะคะ ก็จะมีหอยนะคะ หอยเชอรี่ธรรมดานี่แหละค่ะเอามาเลี้ยงเพื่อที่จะแบบว่า ยังไงล่ะ คือเยอะอยู่นะคะ เป็นเอามาปล่อยประมาณ2 กิโลเนาะ2 กิโลนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะสำหรับหอยเชอรี่นะคะ เพิ่นเริ่มไข่แล้วนะ ก็จะเลี้ยงให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจแล้วก็มีคำถามมากมายนะคะ ว่าเลี้ยงแหนแดงในนาข้าวเนี่ยมันจะทำให้ ทำให้ข้าวเนี่ยแตกกอไหมนะคะทำให้ข้าวแตกกอดีไหมนะคะ ข้าวจะงามไหมนะคะ ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิว่ามันสิงำข้าวบ่นะจ๊ะภาษากลางเบนก็บ่แน่ใจว่าจั่งใดบ้านเฮาเพิ่นสิถามว่าบ่แม่นมันสิบ่งำข้าวบ่มาเลี้ยงแหนแดงสินะคะข้าวสิงามสิแตกกอบ่อันนี้คือข้าวงามข้าวแตกกอนะคะ แล้วก็สอง หอยนี่สิบ่กินข้าวเลยเด้อจ้าเด้อพอมีแหนแดงปุ๊บนี่นะคะ ก็จะเฮ็ดให้หอยมากินแหนแดงแทนนะจ๊ะเพิ่นจะบ่สนใจข้าวเลยค่ะข้าวสิบ่มีอิหยังที่ดึงดูดเพิ่นเลยนะคะ นี่ถ้ามีแหนแดงนี่ทั้งอีกระปู ทุกสิ่งอย่างนะคะ จะอุดมสมบูรณ์นะคะ กบก็จะมักอยู่ในไร่นามากกว่านะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือให้เพิ่นน้ำข้างล่างจะเย็นนะคะ เพราะว่าตัวแหนแดงจะปกคลุมนะคะ ปกคลุมหน้าน้ำนะคะเฮ็ดให้น้ำข้างล่างเย็นนะคะ กบก็สิอยู่ดีแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่นรู้สึกปลอดภัยนะคะ มีหม้องหลบภัยของเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ กบดีงามหลายค่ะ ทุกคนค่ะ อยากไปส่องไกลๆนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเด้อ จะอยู่นี่จะหลายนะคะอยู่นี่จะอยู่ในไร่นานี่จะหลายกว่าอยู่ในบ่อพลาสติกนะคะ บ่อพลาสติกนี่ก็คือสิเอาผักตบชวานะคะ ใส่ไว้เนาะค่ะแล้วก็เอาผักบุ้งแก้วเลี้ยงไว้นะคะ อาจจะประมาณนี้เด้อจ้าเด้อนี่ค่ะ ให้เพื่อนๆได้ติดตามนะคะเนาะอัปเดตนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเพื่อเป็นแนวทางเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะหมอหอยเชอรี่สีทองนี่บ่ต้องห่วงว่าเพิ่นจะไปกิน ข้าวนะคะ ถ้ามีแหนแดงนี่บ่กินข้าวแน่นอนจ้ะ เพิ่นจะกินแหนแดงนะคะเบิ่งค่ะไข่เพิ่นเต็มเลยนะจ๊ะไข่เต็มอยู่ผักอีโจกนะคะ ไข่เต็มเลยมีแต่หมกหอยนะคะ เป็นปล่อยอยู่2 กิโลกรัมนะคะหมกหอยเชอรี่นะคะเนาะปล่อยไว้นะคะ ปล่อยเพื่อทดลองให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะว่า เฮาเลี้ยงแหนแดง ในนาข้าวแล้วเฮามีหมกหอยมีกบนะคะ แล้วมีปู มันจะไปกินนั่น ข้าวเฮาบ่นะคะ บักหอยอีปูเนาะบ่กินนะจ๊ะเนาะปรากฏว่าข้าวเบนก็ยังงามคือเก่านะคะบ่มีขาดบ่มีแหว่งเลยเด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะแล้วก็พากันเหน็บผักกะแยงใส่น้ำนะคะเนาะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจต้นพันธุ์ผักกะแยงก็ทักได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะผักบุ้งแก้วก็งามหลายจ้ะ นี่นะคะบ่ได้ใส่ฝุ่นเพิ่นเลยเด้อค่ะเด้อ ก็มีแต่อาศัยว่านี่นะคะเพิ่นก็สิกินอาหารนำกบนี่นะคะ นี่จ้ะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเด้อ เดี๋ยวให้ย่างให้เป็นเบิ่ง เบิ่งค่ะเนาะนี่ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะเอากระเบื้องร่อนคู่นะคะ อ้อมเอานะคะ กระเบื้องร่อนคู่นี่ก็คือมันเป็นกระเบื้องเก่าอยู่แล้วนะคะ เหลือนะคะเพิ่นเอาไปเฮ็ดหลังคาเขาก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นหม่องเลี้ยงกบนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะไม้ไผ่ก็เป็นไม้ไผ่จากสวนเขาเองนะคะ ก็ได้ซื้อก็มีดางเรดานะจ๊ะดางเรดากันนกเนาะ มีตะปูนะคะสิได้ซื้อเนาะ แล้วก็ผ้ายางพลาสติกนะคะได้ซื้อส่วนสแลนนะคะส่วนสแลนนี่ก็ ไปหาเก็บมานะคะเพิ่นถิ่มเพิ่นบ่เอาเฮาก็ไปเก็บมานะคะมาได้ใส่นะคะ นี่นะจ๊ะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อน นี่เพื่อนๆค่ะผักตบชวากะไปเก็บเอาน้ำห้วยน้ำคลองนะจ๊ะมาเลี้ยงไว้นะจ๊ะเอามาหน่อยๆนึงดอกค่ะ เอามาหน่อยๆแล้วมันมาก็มาแพร่อยู่นี่นะคะแพร่แล้ว เบนก็สามารถแบ่งปันเพื่อนๆได้อีกนะคะ นี่ค่ะผักตบ หอยเชอรี่สีทองก็มากินนะคะผักตบนี่ เนาะนอกจากแหนแดงแล้วบ่มีแหนแดงเพิ่นก็กินผักตบเด้อจ้าเด้อ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เบนขอตัวไปก่อนนะคะขอไปเฮ็ดงานก่อนนะคะนี่ก็6 โมงจะทุ่มนึงแต่ว่าอากาศก็ดีดีแฮงนะจ๊ะเนาะ พระอาทิตย์ก็คงตะตกนะคะเบิ่งค่ะบ่อแหนแดงเบนนะจ๊ะเด้อ นี่ค่ะ บรรยากาศดีแฮงค่ะ อันนี้ก็องครักษ์ค่ะวีโก้ค่ะผู้ใดสนใจก็ CF ได้นะคะ นี่นะคะแหนแดงค่ะ แหนแดงบ่อกลางแจ้งเลยนะคะ อาจจะแดงบ้างนะคะเพราะว่าถึกแดดเนาะ แต่ว่ากับว่ามีโรคว่ามีภัยนะคะก็สวยงามคือเก่านะคะตักไปให้หอยให้เป็ดให้ไก่ได้คือเก่านะคะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้เบนขอตัวไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เบนมาได้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เบนนะคะแล้วก็เบนก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะที่เป็นมือใหม่ที่กำลังทำเกษตรนะคะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะค่อยๆทำนะคะทำทุกวันสำเร็จทุกวันนะคะเพื่อนๆค่ะไม่มีใครทำนะคะสำเร็จตั้งแต่วันแรกนะคะ อย่าเอาก้าวที่พันของคนอื่นนะมาเปรียบเทียบกับก้าวแรกของเรานะคะ วันนี้เบนแหนแดงอุดรไปแล้วค่ะ